สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 จังหวัดนครราชสีมา หรือ สคร.9 นครราชสีมา เป็นหน่วยงานในสังกัดกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข ภารกิจหลักของสคร.9 3 ด้าน คือ ด้านสนับสนุนการดำเนินงาน ด้านพัฒนาบุคลากรและการศึกษา และด้านการป้องกันควบคุมโรค ซึ่งครอบคลุมทั้งโรคติดต่อ โรคไม่ติดต่อ และโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม สคร.9 มีพื้นที่รับผิดชอบ คือ เขตสุขภาพที่ 9 ประกอบด้วย จังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และสุรินทร์ หรือนครชัยบุรินทร์ ที่มีประชากรรวมกว่า 6.7 ล้านคน
สคร.9 มีการพัฒนานวัตกรรม วิจัย และผลิตภัณฑ์ทางวิชาการ เพื่อการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรค และภัยสุขภาพ มีการลงนามความร่วมมือทางวิชาการ วิจัย นวัตกรรม กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี และความร่วมมือทางสาธารณสุข ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา
ในปีนี้ สคร.9 ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มีแผนการพัฒนาต้นแบบเครื่องกำจัดลูกน้ำยุงลาย และนำไปทดลองใช้ในพื้นที่ เพื่อขยายผลและทดสอบประสิทธิผลในการนำนวัตกรรมมาใช้ในการป้องกันควบคุมโรค จากนี้ขอเชิญรับชมวิดีโอหลักการทำงานของเครื่องกำจัดลูกน้ำยุงลาย ด้วยคลื่นเสียงความถี่สูงค่ะ
ไอเดียเริ่มแรกเลยเนี่ยก็มานั่งคิดว่าวงจรอิเล็กทรอนิกส์อะไรบ้างที่จะกำจัดยุงมีอยู่ 2 ช่วง ช่วงที่เป็นตัวเต็มวัยแล้วกับช่วงที่เป็นไข่ลูกน้ำยุงแล้วก็ตัวโม่งอันนี้คืออยู่ในน้ำก็มาคิดว่าถ้าเราควบคุมส่วนที่อยู่ในน้ำเนี่ยน่าจะง่ายกว่า ก็เลยเริ่มดัดแปลงอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่าหัว piezo นะเราสามารถเอาลำโพงลงใต้น้ำคัดความถี่ที่เหมาะสมกับลูกน้ำยุง สุดท้ายมีการคุมอยู่ 2 ตัวก็คือ 1 ความถี่ที่เหมาะสมกับอีกอันหนึ่งกำลังงาน พื้นที่ที่เราประสบความสำเร็จณวันนี้คืออยู่ที่ประมาณ 1 ฟุตห่างจากตัวเครื่อง เพราะฉะนั้นตัวเครื่องก็เลยต้องออกแบบเป็น mobile สำหรับหิ้วมีแบตเตอรี่มีทุกอย่างเรียบร้อย แล้วก็จี้จี้ไปเรื่อยๆเดินจี้ไป หลายๆคนอาจบอกว่าอ้าวแล้วไฟมันจะดูดไหมไฟมันจะช็อตไหมบอกได้เลยว่ามันคือคลื่นเสียง ถ้าชาวบ้านคือลำโพงที่ว่าเอาลำโพงเนี่ยยัดลงใต้น้ำเสียงนี่ใต้น้ำมันไม่มีไฟดูด แล้วก็แบตเตอรี่ที่เราใช้ก็แค่ 12 โวลต์นั้นเดินจี้ไปด้วยลุยน้ำไปด้วยได้เลย
เดี๋ยวตัวอุปกรณ์กำจัดลูกน้ำยุงนะครับหรือเครื่องอุลตราโซนิกเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์อยู่ 2 ส่วนหลักๆนะครับก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับกำเนิดสัญญาณความถี่นะครับแล้วก็ตัวที่ 2 จะเป็นตัว probe ทำหน้าที่คล้ายกับลำโพงที่ปล่อยคลื่นเสียงลงไปในน้ำนะครับ มันจะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมครับเช่นพวกสิ่งมีชีวิตในน้ำอื่นๆนะครับ อย่างตัวอย่างก็คือ ปลาหางนกยูงจะมีตัวอย่างลูกน้ำยุงนะครับอยู่ในภาชนะนะครับ ก็จะ ทดสอบ ลงไปในน้ำนะครับ ซึ่งคลื่นอัลตราโซนิกตัวนี้ก็สามารถ ทะลุทะลวงผ่านพลาสติกเข้าไปได้ นั่นก็หมายความว่าอาจจะมีใบไม้หรือถุงพลาสติกนะครับในสภาพแวดล้อมจริงนะครับ ที่มันกีดขวางตัวน้ำยุงอยู่คลื่นอัลตราโซนิกตัวนี้ก็สามารถ กระแทกผ่านตัว พลาสติกหรือตัวสิ่งกีดขวางเนี่ยเข้าไปทำลายน้ำยุงได้ครับ จังหวะที่คลื่นมันทำงานไปเนี่ยก็คือปลาก็จะ มีความรู้สึกแต่ว่าช่วงคลื่นเนี่ยมันไม่ใช่สำหรับตัวปลาครับฉะนั้นปลาก็จะหรือสิ่งแวดล้อมมีชีวิตอื่นก็อยู่ได้นะครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความรู้สึกของชาวบ้านเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งคือที่น่าสนใจมากเลยที่เราเจอก็คือว่าการกำจัด ลูกน้ำยุงเนี่ยเขามองเป็นหน้าที่ของราชการ เป็นอสม เป็นสาธารณสุข ถ้าเรามีตรงนี้ผมว่าแม้กระทั่งชาวบ้านเองก็อาจจะมีความร่วมมือมากขึ้น คงได้ช่วยกันกระจายไปได้มากขึ้นครับ
ซึ่งประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับคือ มีนวัตกรรมที่ใช้ในการกำจัดลูกน้ำยุงลายได้รวดเร็วขึ้น ไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อม ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งาน นำไปใช้ในการป้องกันควบคุมโรค ที่สามารถพัฒนาต่อยอดในการป้องกันควบคุมโรคอื่น และขยายผลในพื้นที่อื่นได้ ไข้เลือดออกอันตรายถึงชีวิต เราป้องกันได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจและใช้นวัตกรรม